ฉันไม่คาดคิดมาก่อนว่าช่วงนี้จะมีความวุ่นวายในเมืองเกิดขึ้น กลับกลายเป็นว่าเขาเป็นท่านหลอดคนใหม่ เรื่องนี้นั้นพวกเราต้องติดต่อท่านหยวนโดยด่วน ท่านปรมาจารย์หยวน ผู้พิทักษ์อาณาจักรลับของภูเขาหลงไท่ต้องการติดต่อกับท่าน ฉันถูกทรมานด้วยเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออยู่บนบาดแผลบนหน้าอกของฉันตลอดทั้งวัน ตอนนี้มันเป็นการยากมากที่จะปราบปรามมัน ทำไมเจ้าถึงมารบกวนข้าในเวลานี้ ลูกน้องผู้นี้ไม่กล้า ว่ามามีเรื่องอะไร แต่ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ฉันผู้นี้จะทำให้เธอได้ลิ้มรสของความเจ็บปวด ท่านปรมาจารย์หยวน เจ้าซูเผิงนั้นได้ทำการบุกเข้าไปในดินแดนแห่งความลับ เออว่ายังไงนะ สูเผิงอย่างนั้นเหรอ ปรมาจารย์หยวนท่านเป็นอะไรหรือเปล่า ทีมแนวหน้าประจำการอยู่ที่ไหนกัน พวกเขานั้นปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้อย่างไร ปรมาจารย์หยวนฉันนั้นก็เพิ่งได้รับการยืนยันเมื่อสักครู่นี้ ทีมแนวหน้านั้นไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆเลย แต่เมื่อหยวนหลิงลู่นั้นได้ผ่านชั้นที่เก้าของหอคอยกระดูกงู ก็มีคนของพวกเรานั้นได้รายงานว่าได้พบตัวของซูเผิง ให้ตายเถอะเจ้าซูเผิง อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ ปรมาจารย์หยวน ตอนนี้พวกเราอย่าทำอะไรเลย และสั่งให้ทีมแนวหน้านั้นหยุดปฏิบัติการก่อน ตอนนี้หอคอยกระดูกงูถูกตัดการสื่อสารกับโลกภายนอก ดังนั้นจึงไม่มีทางบอกให้เสี่ยวลู่นั้นหนีออกไปได้ ถ้าฉันได้หยุดทีมแนวหน้าและไม่ได้ทำการเคลียร์พื้นที่สุดท้าย ฉันเกรงว่าเจ้าซูเผิงนั้นจะระบายความโกรธเกรี้ยวใส่เสี่ยวลู่นะสิ ตอนนี้ฉันทำอะไรไม่ได้เลย แผลเก่ายังไม่ฟื้นตัวดี และระดับการบ่มเพาะของฉันนั้นยังไม่กลับสู่ระดับเดิม เรานั้นบัฟคนอื่นได้แต่บัฟเจ้าซูเผิงไม่ได้ หืม ประตูเปิดเองอย่างนั้นเหรอ ผู้สืบทอดตำแหน่งเจ้านั้นได้ผ่านการทดสอบเก้าข้อแล้ว ไม่จำเป็นต้องเสียเวลา จงมาที่ด้านบน หืม ฉลาดดีทีเดียวนี้ ดวงไฟที่เก้านั้นได้ติดขึ้น แสดงว่านี่ผ่านการทดสอบชั้นบนสุดแล้วหรือไม่ แต่ฉันจำได้ว่าเงื่อนไขในการผ่านคือต้องอยู่หน้าต่อสัตว์มังกรเขาเกล็ดสีทองที่มีพลังการต่อสู้เหนือกว่าระดับเก้าเป็นเวลาสิบนาที โดยปกติแล้วมีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งระดับหัวหน้าตระกูลเท่านั้นที่จะมีพลังการต่อสู้ถึงระดับเก้า ฉันไม่รู้เลยว่าหยวนหลิงลู่นั้นใช้วิธีการใด เจ้านั้นได้ผ่านการทดสอบแล้ว ขอบคุณท่านมากราชามังกร หยวนหลิงลู่หลานสาวปรมาจารย์สัตว์เลี้ยงในตำนานหยวนเทียนเฉิน นี่ต้องขอขอบคุณท่านปู่ที่ได้สอนฉันเลยสามารถผ่านไปได้ในครั้งเดียว เธอมาที่นี่ไม่มีแม้แต่สัตว์อสูรรับใช้มาด้วยอย่างนั้นหรอ ฉันสัมผัสได้ว่าพลังยุทธของเธอนั้นอยู่ประมาณที่ระดับเจ็ดแต่น่าเสียดายที่ฉันไม่สามารถเห็นกระบวนท่าการต่อสู้ของเธอ เช่นนี้ฉันขอทดสอบดูเล็กน้อยแล้วกัน เอ๊ะ ใครน่ะ ใครเข้ามาที่นี่ได้ยังไงกัน ผู้ที่มาทดสอบเอ๋ย เจ้านั้นต้องการสืบทอดมรดกของฉันหรือไม่ เอ๊ะ ชายที่อยู่ตรงหน้าผู้นี้คือร่างที่แท้จริงของราชามังกรงั้นเหรอ ไม่ไม่นายนั้นโกหกฉันไม่ได้หรอก คุณปู่ได้บอกฉันว่ามีอีกคนนั้นได้เคลียร์หอคอยกระดูกมังกรแล้ว หรือว่าคนคนนั้นคือนาย ไม่ใช่ ฉันนั้นอยู่ที่นี่และกำลังรอคอยผู้สืบทอด นี่นี่คือมังกรคำรามอย่างนั้นเหรอ จากที่ปู่ได้พูดไว้ มีสิ่งมีชีวิตในตำนานที่มีสติปัญญาสูงและลอกเลียนแบบมนุษย์ได้ และเขาที่อยู่ต่อหน้าฉัน ฉันนั้นไม่รู้สึกถึงระดับพลังการฝึกฝนของเขาเลย หรือว่าที่เขาพูดมาจะเป็นเรื่องจริง เอาละ หากเจ้านั้นไม่อยากรับมรดก ข้านั้นก็ต้องขอตัวลาก่อน ราชามังกร โปรดช้าก่อน ฉันผู้นี้นั้นมันโง่เขลา โปรดให้ท่านมอบมรดกให้แก่ฉันด้วย <laughs> เดี๋ยววันนี้ฉันผู้นี้นั้นจะสอนบทเรียนให้เธอ ในเมื่อเจ้ามีความจริงใจ ฉันผู้นี้ก็จะบอกอะไรเจ้าอย่างหนึ่ง จริงๆแล้วมรดกของฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ มันอยู่ที่ดินแดนที่ล่มสลาย กล่าวอีกในหนึ่งคือ มรดกของท่านนั้นซ่อนอยู่ที่อื่นอย่างนั้นหรอ ถูกต้องแล้ว เจ้านั้นฉลาดมาก เช่นนั้นแล้วฉันจะไปที่นั่น เดี๋ยวก่อน ณที่แห่งนั้นมีมนต์คาถาที่จะฆ่าทุกคนที่มีอาวุธเข้ามา เผื่อว่าเรื่องนี้มีอะไรผิดพลาด เช่นนั้นแล้ว อ่าสรุปว่า อย่างนั้นชุดเกราะของฉันก็ไม่ ใช่แล้วเจ้าสามารถฝากอุปกรณ์ทั้งหมดของเจ้า ไว้ที่ฉันผู้นี้ได้ ฉันจะดูแลมันให้เจ้าเอง ฉันขอบคุณท่านมาก ท่านราชามังกร ขอบคุณที่ท่านชี้แนะฉัน ขอบคุณจริงๆ ปรมาจารย์หยวน พื้นที่สุดท้ายของหอคอยนั้นได้ถูกทำลายแล้ว นี่ก็หมายความว่าหยวนหลิงลู่นั้นได้ผ่านชั้นที่เก้าสำเร็จแล้วสินะ ในที่สุดหอคอยกระดูกมังกรของฉันก็ฟื้นตัวเต็มที่แล้ว ผู้สืบทอดมรดกเอ๋ย ฉันนั้นรอเจ้าอยู่ที่นี่มาหลายหมื่นปีแล้ว ผู้สืบทอดมรดกของข้า นี่เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ <laughs> โดนพระเอกเหลี่ยมแล้ว